วันนี้มานำเสนอโครงการดีๆ คุ้มครองรายได้ใช้เงินก้อนเล็กซื้อรายได้ล่วงหน้า ทุกวันนี้เขาเปรียบคนทำงานมีรายได้เหมือนเครื่องพิมพ์แบงก์ คนทำงานมีรายได้ 50,000 บาทต่อเดือน ทั้งปีจะหารายได้เข้าบ้านได้ 600,000 บาทต่อปี ทำงาน 20 ปีจนเกษียณหาเงินเข้าบ้านได้ 12 ล้าน 12 ล้านนี้หมดไปกับความสุขของตนเองและครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นผ่อนบ้าน ผ่อนรถ ผ่อนอนาคตลูก เงินเก็บ และเงินใช้จ่ายยามเกษียณ แต่ชีวิตคนจำนวนหนึ่งไม่เป็นเช่นนั้น ความหวังที่จะทำงาน 20 ปีเวลากลับหมดลงก่อน เปรียบได้กับเครื่องพิมพ์แบงค์ที่หมดอายุการใช้งานลงก่อนเวลาอันควร ดังนั้นเรื่องบ้าน เรื่องรถ อนาคตลูกและเงินเก็บจึงหมดไปอย่างน่าใจหาย วันนี้คนวัยทำงานที่เป็นเครื่องพิมพ์แบงค์ของครอบครัว ใช้เงินเพียงเล็กน้อยเท่านั้น วันนี้2แบงค์แดงมีทอนสามารถสร้างรายได้ล่วงหน้าจำนวน 2 ล้านบาท ไว้ให้กับครอบครัวได้อุ่นใจ วันนี้ให้เงินหลักร้อย สร้างเงินหลักล้าน ที่สำคัญทำหนึ่งได้ถึง4 1. วันนี้ใช้เงินหลักร้อย สร้างเงินหลักล้าน ไว้อุ่นใจให้กับคนที่รักข้างหลัง 2. ออมหลักร้อยวันนี้ใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษี ลดภาระเรื่องภาษีได้อีก 3. เงินที่ฝากไว้มีมูลค่าเพิ่มขึ้นทุกปี สามารถเตรียมไว้เป็นเงินใช้จ่ายยามเกษียณได้ด้วย 4. การเงินขัดข้องระหว่างทาง เงินจำนวนที่เก็บออมไว้ยังเป็นเงินสำรองฉุกเฉินกู้ยืมได้ด้วยจ้า สนใจทักหาเราได้เลย